ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ อาจารย์คะทำไมถึงใช้คำว่าอาจารย์ใหญ่กับผู้ที่บริจาคร่างกายคะ
ครับคำว่าอาจารย์ใหญ่นะครับเราเรียกสำหรับวัตถุประสงค์ครับและเป็นการให้เกียรตินะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คืออยากต่อยอดทางความรู้นะครับให้กับแพทย์แล้วก็นักศึกษาในส่วนของวิทยาศาสตร์สุขภาพครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วบริจาคร่างกายค่ะมันแตกต่างกับการบริจาคอวัยวะบ้างไหมคะ
ครับจริงๆแล้วการบริจาคอวัยวะกับการบริจาคร่างกายเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับการบริจาคอวัยวะเนี่ยเนื่องจากต้องเป็นการเก็บอวัยวะแล้วไปใช้ต่อสำหรับการต่อชีวิตให้ผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นการบริจาคอวัยวะเนี่ยต้องเก็บทันทีครับรอไม่ได้ซึ่งแตกต่างจากการบริจาคร่างกายมาเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับเนื่องจากจะมีกระบวนการในการที่จะ
ค่ะ
ผลิตร่างของอาจารย์ใหญ่นะครับซึ่งการบริจาคร่างกายสามารถรอได้ครับ
อาจารย์คะแล้วอาจารย์ใหญ่ที่เป็นเปรียบเสมือนครูแพทย์ของเราค่ะอาจารย์มีเพียงพอกับการเรียนการสอนไหมคะ
เนื่องจากศิริราชนะครับเป็นสถาบันหลักในการที่จะผลิตอาจารย์ใหญ่ให้กับหลักสูตรต่างๆทั่วประเทศนะครับมีจำนวนการใช้ในการศึกษากายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ทั่วประเทศนะครับการบริจาคณวันนี้ยังไม่เพียงพอกับความต้องการครับอาจารย์
ถึงตอนนี้ค่ะอาจารย์จะมีหลายท่านสนใจที่จะบริจาคร่างกายค่ะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะอาจารย์ในการบริจาค
สามารถบริจาคร่างกายได้สองวิธีครับสามารถแสดงความจำนงแล้วก็บริจาคร่างกายได้โดยตรงครับที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งแบบที่สองคือบริจาคผ่านทางไปรษณีย์ครับสามารถดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็กรอกเอกสารหลังจากนั้นส่งผ่านไปรษณีย์มาที่ภาควิชาครับ
เมื่อผู้บริจาคร่างกายเสียชีวิตค่ะอาจารย์จะมีขั้นตอนหลังจากนั้นอย่างไรบ้างคะ
ครับหลังจากบริจาคก็จะมีบัตรประจำตัวให้นะครับหลังจากเสียชีวิตนะครับญาตินะครับก็จะสามารถโทรศัพท์มาแจ้งการเสียชีวิตได้โดยที่ข้อมูลและเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะอยู่บนบัตรของประจำตัวผู้เสียชีวิตอยู่แล้วการแจ้งเสียชีวิตเนี่ยสามารถแจ้งได้ทุกวันนะครับโดยที่ขอให้โทรมาก่อนเวลาสองทุ่มครึ่งเท่านั้นเองครับ
ขอบคุณอาจารย์สำหรับคำแนะนำดีๆมากเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ประสงค์จะบริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน